The Moonlight เริ่มที่คืนนั้น บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่ 4 อาการของบิดาอลิสดีขึ้นแล้ว ขณะนี้ท่านอยู่ในช่วงทำกายภาพบำบัด ติชิลาที่ทำตัวสนิทสนมกับอลิสจึงมีโอกาสพาตัวเองมาให้ท่านได้รู้จัก และยังช่วยหานักกายภาพบำบัดเก่งๆมาให้อีก บิดาของอลิสรู้จักติชิลาในฐานะเพื่อนของลูก แต่จากสายตาของผู้ใหญ่ก็พอรู้ว่าเด็กสองคนนั้นชอบพอกันแม้ครั้งแรกที่รู้จะรู้สึกตกใจไปบ้าง แต่เมื่อเห็นว่าติชิลาดูแลบุตรสาวตัวเองเป็นอย่างดี และยังช่วยเหลือตัวเองเวลาไปหาหมอ ติชิลาจะขันอาสาเป็นสารถี จัดการดูแลตั้งแต่เข็นวีลแชร์ไปหาหมอ กรอกประวัติ ตรวจเสร็จพาไปกินข้าวแล้วกลับบ้าน ล้วนเป็นการดูแลของติชิลาทั้งนั้น ความดีของติชิลาทำให้บิดาของอลิสวางใจที่จะฝากบุตรสาวไว้ให้คนตัวสูงดูแล พ่อฝากน้องด้วยนะมูล ถ้าพ่อเป็นอะไรไปก็ยังมีมูลที่ดูแลอลิสได้ ท่านคว้ามือทั้งสองมากุมไว้และเอ่ยอย่างจริงใจ บิดาของอลิสป่วยกระเสาะกระแสะมาหลายปี มาแย่ตอนที่ล้มในห้องน้ำ ยิ่งรู้ว่าเงินผ่าตัดในตอนนั้นเป็นของติชิลา ท่านก็ยิ่งซาบซึ้งหากตนเองเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆ ก็คงตายตาหลับ ทำไมพ่อพูดแบบนั้นล่ะคะ พ่อต้องอยู่กับอลิสไปอีกนาน ชีวิตคนเราไม่แน่นอนหรอกลูก ด้วยอายุที่มากและสภาพร่างกายที่ไม่สู้ดีนัก ทำให้บิดาของอลิสได้แต่ปลงในสังขารของตนเอง และเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้น แม้ใจจะอยากอยู่กับบุตรสาวไปนานๆแต่หากความเป็นจริงก็พอรู้ว่าร่างกายตนเองอาจจะอยู่ไม่ถึงเวลานั้น ได้แค่คิดว่าจากนี้ไปท่านจะทำให้บุตรสาวเพียงคนเดียวมีความสุขที่สุด แต่แล้วความสุขที่บิดาของอลิสคิดไว้ก็เกือบจะพังทลาย เมื่อนิตยสารตีอินไซต์วางจำหน่าย ทันทีที่นิตยสารตีพิมพ์ เสียงวิจารณ์ต่างประดังประเดเข้ามามากมาย มีทั้งชื่นชมและด่าทออลิสกลายเป็นคนดังในสื่อออนไลน์ ในหน้าตาที่น่ารัก ซึ่งตรงกันข้ามกับคอนเซปต์เป็นอย่างมาก หล่อนมีกลุ่มแฟนคลับที่รักและชอบในผลงานนิตยสาร แต่ใช่ว่าจะมีเพียงคนที่ชอบเท่านั้น คนที่ไม่ชอบก็มากเช่นกัน บิดาของอลิสชักเกร็งเมื่อเห็นภาพสุดวาบหวามของบุตรสาว ท่านถูกหามเข้า ICU ในตอนค่ำของวันที่นิตยสารวางขาย กระแสยิ่งแย่เมื่อนักข่าวทราบเรื่องของบิดาอลิส เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้น ด่าทออลิสด้วยคำหยาบคายมากมาย แต่มันไม่ทำให้อลิสรู้สึกอะไรเท่ากับอาการของบิดา อลิสมีติชิลาคอยอยู่ข้างๆในช่วงนี้ จริงอยู่ที่นิตยสาร The Insight กลับมามีพื้นที่สื่อมากขึ้น และยอดจองก็ล้นหลามจนต้องเพิ่มแรงผลิต แต่หากมันแลกมากับน้ำตาของคนรักอย่างอลิส ติชิลาก็ไม่ต้องการ นับเป็นโชคดีที่บิดาของอลิสไม่เป็นอะไรมาก ท่านแค่มีอาการช็อก จึงทำให้เกิดอาการชักเกร็ง พักดูอาการที่โรงพยาบาลสัก 2-3 วันก็น่าจะดีขึ้น คืนนั้นอลิสและติชิลาผลัดกันดูแลท่าน แต่เมื่อท่านตื่นก็มองติชิลาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป แต่เมื่อรู้เหตุผลว่าเหตุใดลูกสาวถึงต้องทำเช่นนั้นก็ยิ่งรู้สึกแย่ ใจเจ็บไปหมด เพราะตนเองไม่มีเงินมากพอ ลูกถึงต้องไปทำงานแบบนั้น ให้คนเขาด่าทอเสียหาย ติชิลาขอโทษบิดาของอลิส และบอกว่างานที่อลิสทำเป็นงานสุจริต ไม่ได้ทำร้าย หรือฆ่าใครตาย ถึงงานมันจะวาบหวามไปหน่อย แต่หากมองเป็นศิลปะ ก็ถือเป็นงานที่ดีที่สุดของนิตยสาร The Insight Thailand เลยก็ว่าได้ หลังจากที่เกิดกระแสในสื่อออนไลน์มากมาย อลิสก็กลายเป็นคนที่แบรนด์ต่างๆ ติดต่อเข้ามา เพื่อต้องการให้หล่อนไปร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์ หรืออีเวนต์ต่างๆ ติชิลาสอบถามความสมัครใจหญิงสาวทุกงาน และอลิสก็ตอบตกลงเกือบทุกงาน เพราะช่วงนี้ถือเป็นช่วงกอบโกย ติชิลาจ้างผู้จัดการส่วนตัวมาดูแลอลิสโดยเฉพาะ อลิสเริ่มไปออกรายการโทรทัศน์ แม้แรกๆหล่อนจะดูประหม่า แต่เมื่อผ่านไปหลายงานก็ดีขึ้น และมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น งานที่ติชิลาอนุญาตให้ผู้จัดการรับ ต้องเป็นงานที่ไม่วาบหวิว หรือสัมภาษณ์ในแนว 18 บวก ติชิลาต้องการให้คนดูเห็นตัวตนของอลิสจริงๆ ว่าหล่อนนั้นเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดาที่ต้องการหาเงินไปรักษาพยาบาลบิดาก็เท่านั้น กระแสในแง่ลบซาลง เมื่อทุกคนได้รู้จักอลิสผ่านรายการที่หล่อนไปออกมากขึ้น เริ่มมีคนเดินเข้ามาทักทายอลิสเวลาหล่อนเรียนหรือเดินห้างสรรพสินค้า หญิงสาวทำตัวเหมือนเดิม นั่นคือยิ้มแย้ม ทักทายผู้คน แม้เหนื่อยล้าจากงานมากแค่ไหน ก็ไม่มีสักครั้งที่อลิสจะทำกิริยามารยาทไม่ดี นั่นจึงทำให้ผู้ใหญ่ในวงการเอ็นดู และเริ่มทาบทามหล่อนให้แสดงละครหรือภาพยนตร์ อลิสอยากเล่นละครไหม พี่ไม่บังคับนะ แล้วแต่อลิสเลย คืนหนึ่งในห้องส่วนตัว หลังจากติชิลาอาบน้ำเสร็จ ก็เริ่มหัวข้อสนทนาที่ทำให้คนตัวเล็กต้องขบคิดอยู่พอสมควร งานที่ถาโถมเข้ามามากทำให้การเรียนของหล่อนล่าช้าออกไปบ้าง แต่ยังพอมีเพื่อนในคณะที่สามารถช่วยเหลือกันได้ จึงไม่น่ากังวลเท่าไหร่ จากงานที่มากจึงทำให้อลิสมีเงินมากขึ้นไปด้วย หล่อนมีกำลังทรัพย์ในการจ้างพยาบาลส่วนตัว และนักกายภาพบำบัดมาดูแลบิดาได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาติชิลาแล้ว และเมื่อมีเงินมากขึ้น อลิสก็เริ่มจะวางแผนอนาคต หล่อนอยากได้บ้านที่ใหญ่กว่านี้ มีสนามหญ้าหน้าบ้าน ให้บิดาได้ออกมานั่งพักผ่อนยามเช้า แทนที่ทาวน์เฮาส์เก่าๆคับแคบ แต่ถ้าอลิสรับงานละคร มันใช้ระยะเวลาค่อนข้างมากเลยนะ เรื่องเรียนอาจจะต้อง drop ไป ติชิลาบอก เพราะเข้าใจว่าอลิสเองก็ห่วงเรียน และหล่อนก็ต้องการทำงานไปด้วย เพียงแต่ว่าหากถ่ายละครหรือภาพยนตร์สักเรื่อง ระยะเวลาค่อนข้างสำคัญ หญิงสาวอาจจะโฟกัสกับการเรียนได้ไม่เต็มที่ อลิสไม่อยาก drop ค่ะ อยากเรียนจบให้พร้อมเพื่อนๆ อลิสคิดว่าไหวนะคะ ทำงานถ่ายละครและเรียนไปด้วย จริงๆ พี่ก็แค่เป็นห่วง แต่ถ้าอลิสไหวก็ลองดูเถอะ ขอบคุณนะคะพี่มูล ร่างเล็กสอดตัวเข้าไปใต้อกกว้าง กลิ่นหอมสะอาดของติชิลาทำให้อลิสเกิดอารมณ์ได้ทุกครั้ง หล่อนสูดกลิ่นไต่จมูกไปทั่วอกและลำคอของติชิลา เฮ้เด็กหื่น เอาอีกแล้วนะ ก็กลิ่นพี่มูลหอมนี่คะ ดมทีไรแฉะทุกที อลิสไม่ปิดบังความรู้สึกของตนเองสักนิด คนอื่นอาจจะคิดว่าหล่อนเป็นประเภทเรียบร้อยน่ารัก แต่จริงๆหล่อนร้อนแรงที่สุดยามอยู่บนเตียง พรุ่งนี้มีงานอีเวนต์นะ ไหวค่ะ ช่วงนี้เราไม่ได้มีอะไรกันเลยนะคะ อลิสคิดถึงลิ้นพี่มูลจะแย่แล้ว ยายเด็กขืนเอ้ย งานแสดงที่อลิสรับคือมินิซีรีส์ถ่ายทำเพียง 3-4 เดือนเท่านั้น ซีรีส์ยูริที่ต้องจับจิ้นคู่นักแสดงที่เล่นคู่กันเรื่องนั้นทำเอาติชิลาชักสีหน้า เมื่อผู้อำนวยการสร้างบอกรายละเอียดงานในตอนที่กำลังจะเซ็นสัญญา มันจะไม่เป็นมืออาชีพกันไปหรือเปล่าคะ สร้างกระแสด้วยเรื่องแบบนี้ ติชิลาโพล่งขึ้น หัวร้อนจนอยากจะเดินออกจากตรงนั้น ก็พอรู้ว่าการจิ้นมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าผู้อำนวยการสร้างต้องการให้อลิสและนักแสดงหญิงที่เล่นคู่กันทำมันเกินเลย ในช่วงที่ซีรีส์ออกอากาศ โดยที่อลิสจะต้องลงรูปคู่กับนักแสดงหญิงในสื่อโซเชียลส่วนตัว แคปชั่นก็ต้องหวานหยดย้อยเหมือนเป็นแฟนกัน หากกระแสดีอาจจะมีการจัดมีตติ้งเรียกเงินจากแฟนคลับคู่จิ้นได้อีกด้วย เดี๋ยวนี้ใครๆก็ทำกันนะคะคุณมูล คุณคิดถึงแต่เรื่องเงินเกินไปหรือเปล่า แหม พูดอย่างกับคุณมูลไม่เห็นแก่เงินอย่างนั้นล่ะ ที่ให้น้องอลิสขึ้นปก The Insight ก็เพราะต้องการยอดจองนิตยสารไม่ใช่เหรอคะ ติชิลาฟังแล้วฉุนกึก หวิดจะวางมวยกัน ดีที่อลิสคอยห้าม และการเซ็นสัญญาก็เริ่มขึ้น โดยระยะเวลาของการจิ้นจะมีเพียงแค่ช่วงออกอากาศเท่านั้น หากมีอีเวนต์คู่หรืองานถ่ายแบบก็เป็นไปตามตกลงในงานนั้นๆ พอเอาเข้าจริง กระแสซีรีส์ยูริทำให้ทั้งอลิสและนักแสดงที่แสดงด้วยกัน ดังเป็นพลุแตกเพียงแค่ออกอากาศไป3ตอน อลิสติดโพลค้นหาในทุกแพลตฟอร์ม งานและเงินหลั่งไหลเข้ามามากมาย ขณะตอนนี้ซีรีส์จบไปแล้ว แต่กระแสไม่ได้ลดลงเลย ได้รับฉายาอลิสห้างแตกกันเลยทีเดียว เพราะเมื่ออลิสปรากฏตัวที่ใด ที่นั่นต้องเป็นคนล้นหลาม เบียดกันแทบตายเลยทีเดียว อย่างวันนี้ที่อลิสมีงานคู่กับนักแสดงสาว ทั้งสองกำลังสัมภาษณ์อยู่บนเวที โดยมีติชิลายืนกอดอกมองอย่างไม่สบอารมณ์ งานนี้เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่หล่อนฟาดเงินค่าตัวไปถึง7หลัก และยอดจองผลิตภัณฑ์มากถึง 100,000 ชิ้น ติชิลาเองก็ดีใจกับความสำเร็จของแฟนสาว แต่หากมันไม่ต้องมีกระแสคู่จิ้นก็คงดี ดาราสาวคนนั้นเอะอะก็กอดก็หอม เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ เห็นแล้วคนตัวสูงก็ได้แต่หมั่นไส้ service แฟนเกินเรื่องเกินราวไปจริงๆ หลังเสร็จงาน อลิสก็เข้ามานั่งในรถหรู ซึ่งตอนนี้สารถีทำหน้าบูดบึ้ง ไม่พูดไม่จา อลิสดูออกว่าติชิลาหึงและหวงแค่ไหน หล่อนจึงเกี่ยวแขนสลาวเข้ามาคลอเคลีย อย่าทำหน้าแบบนั้นสิคะพี่มูล ก็พี่ไม่ชอบเลย ไอ้กระแสคู่จิ้นบ้าบออะไรเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของงานนะคะพี่มูล อีกไม่นาน กระแสก็น่าจะซาซาลงแล้วล่ะค่ะ ติชิลาพยักหน้าแล้วลูบศีรษะอลิสอย่างเอ็นดู ถึงแม้เข้าใจดีว่ามันเป็นงาน แต่หญิงสาวเองก็ไม่ค่อยชอบ ที่เห็นแฟนตนเองต้องไปจับมือถือแขน กอดหอมกับคนอื่น สิ่งที่ติชิลาต้องทำคืออดทนและรอเวลา อลิสยิ้มกว้าง ก่อนเอนตัวเข้ามาใกล้ พร้อมกับจุมพิต ติชิลายิ้มมุมปาก คว้าร่างเล็กเข้ามาชิดใกล้ แล้วมอบจูบเร่าร้อนให้แทน ทั้งสองกอดจูบกันในรถ โดยไม่รู้ว่ามีปาปารัสซี่ยืนหลบในมุมหนึ่ง ของที่จอดรถ แอบถ่ายรูปของพวกเธออยู่ วันรุ่งขึ้นก็เป็นข่าวดังใหญ่โต แฟนๆคู่จิ้นต่างผิดหวัง และรู้สึกว่าอลิสหลอกลวงพวกเขา เนื่องจากใช้กระแสจิ้นในการทำงาน และกอบโกยเงิน อลิสโดนโจมตีหนัก แต่ติชิลาไม่ได้นิ่งนอนใจ หญิงสาวออกแถลงข่าวทันที ว่าตนและอลิสคบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ ก่อนที่อลิสจะแสดงซีรีส์ด้วยซ้ำ อลิสไม่ได้หลอกลวงใคร แต่ไม่ได้บอกเพราะติดสัญญาในการถ่ายทำซีรีส์ ซึ่งตอนนี้หมดสัญญาแล้ว ติชิลากล่าวว่าตนและอลิสไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงแฟนๆ เพียงแต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกความจริง กระแสสังคมยังคงติดลบ แต่ก็ยังมีแฟนๆที่เข้าใจ และพร้อมจะยืนเคียงข้างนักแสดงที่เขารัก กระแสคู่จิ้นเงียบลง เพราะนักแสดงหญิงคนนั้นกำลังมีซีรีส์เรื่องใหม่ จึงทำให้คนไม่สนใจอลิสอีก หล่อนยังคงมีงานเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็อาจไม่ได้เปรี้ยงปร้าง เหมือนตอนที่ออกงานคู่ ถึงอย่างนั้นก็ยังมีรายได้มากกว่าแต่ก่อนอยู่มาก อลิสไม่ได้รับงานการแสดงเพิ่มเติม หล่อนเน้นเป็นงานถ่ายโฆษณา หรือนิตยสาร เพราะต้องการโฟกัสกับการเรียนให้มากขึ้น และไม่นานชื่อของอลิสก็เลือนหายไปจากวงการบันเทิง เพราะมีนักแสดงหน้าใหม่ขึ้นมาแทนที่ ซึ่งอลิสไม่ได้เสียใจ กลับรู้สึกขอบคุณ และถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่หาไม่ได้อีกเลย